สวัสดีครับผมพบกับเซลโย toyota เชียงรายอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เซลโยก็ไม่ได้มาอะไรเหมือนเดิมครับผมมารีวิวรถนะครับผมแต่ว่าทำไมถึงอยากรีวิวรถวันนี้เพราะว่ารุ่นนี้นะครับผมอดใจไม่ไหวที่อยากรีวิวเลยเพราะรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดครับผมและคุ้มค่าที่สุด นะฮะ รถวันนี้ที่เซลโยจะมารีวิววันนี้ก็จะเป็นรถ Hilux Revo นะครับผม Double Cab นะครับเป็นตัว Mid นะครับผม เครื่องยนต์ 2.4 และมี 4 Wheel ด้วยนะครับผมเดี๋ยวรูปลักษณ์ภายนอกนะครับผมจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเซลโยจะพาเชิญชมครับผม มาเริ่มต้นกันที่ด้านหน้าฮะนะครับผมก็จะเป็นคอนเซ็ปต์อยู่แล้วนะครับผมเป็นหลอด LED ไฟ rain projector นะครับผมพร้อมไฟ daytime นะครับผมสีขาวนะฮะไฟเลี้ยวก็จะเป็นแบบ LED ครับผมซึ่งอยู่ด้านข้างตรงนี้นะฮะ แต่ในตัวนี้เขาก็จะให้ไฟตัดหมอกมาให้นะฮะครับผม กระจังหน้านะครับผมวัสดุนะฮะครับผมก็จะเป็นโครเมียมแบบรมดำนะครับผม
ไปกัน
ไล่มานะครับผมก็จะเป็นในส่วนของล้อนะครับผมก็จะเป็นขอบ 18 นะครับผมลาย two-tone แบบใหม่นะครับผม ตั้งแต่ตัวนี้มาเขาให้มาเลยนะฮะนะครับผม ส่วนกระจกด้านข้างนะครับผมก็จะให้ไฟเลี้ยวมานะครับผมแล้วก็จะเป็นแบบกรอบโครเมียมให้ ส่วนด้านมือจับนะครับผมก็จะเป็นแบบโครเมียมครับผมที่มาคอนเซ็ปต์มาจากโรงงานเลยนะครับผม
เลยนำไปเลยนำไปเลย
ครับเสร็จแล้วนะครับผมเราจะมาสู่ส่วนของด้านท้ายนะฮะด้านท้ายนะครับผมตอนนี้นะครับช่วงล่างเขาจะเป็นแบบ Superflex นะครับเป็นช่วงล่างแบบใหม่ของ toyota นิ่มนวลขึ้นนะฮะแล้วก็เสริมแหนบบรรทุกให้ใหญ่ขึ้นนะครับ และเป็นสติกเกอร์ลายแบบใหม่ 4 wheel 4x4 ฮะ ไฟท้ายนะครับผมจะเป็นแบบ light guiding นะครับ LED light guiding มีสัญลักษณ์ Hilux Revo มี toyota นะครับผมและส่วนนี้จะมีกล้องมองหลังครับผมเป็นแบบ ฝาท้ายแบบเคลือบโครเมียมมาจากโรงงานเลยนะครับผม ก็ส่วนใหญ่จะเป็นเซ็ตนะครับผมกันชนหลังให้มาเรียบร้อยนะครับ ส่วนทางด้านเชื้อเพลิงนะครับผมหรือว่าน้ำมันนะฮะก็คอนเซ็ปต์ของ Toyota Hilux Revo อยู่แล้วนะครับผมเติมได้ทั้ง B10 B20 ได้ครับผมไม่มีปัญหาใดกับเครื่องยนต์ทั้งสิ้นครับ ครับผม ส่วนมาดูส่วนรูปลักษณ์ภายนอกดูเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกับเขามากขึ้นนะครับผมแล้วส่วนนี้เราจะพากันไปดูที่ภายในตัวรถยนต์นะครับผมว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยภายในของเขาเนี่ยออปชั่นแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าเนี่ยเขาให้อะไรมาบ้างนะครับเดี๋ยวเชิญด้านในรถเลยฮะ กุญแจนะครับผมเขาก็ให้มาเป็นแบบ jackknife key นะครับผมมีรีโมทคอนโทรลสำรองให้1ดอกแล้วก็ใช้งาน1ดอกนะครับแล้วก็จะมีกุญแจอะไหล่ให้อีกดอกหนึ่งนะฮะ ก็ลูกค้าไม่ต้องไปทำเพิ่มเลยครับผมใช้อย่างทีละดอกได้เลยนะฮะ
ปุ่ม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 กด
ส่วนปุ่มนะฮะผมก็จะมีปุ่มล็อกรถนะครับผม ส่วนปุ่มนี้จะเป็นปุ่มเก็บกุญแจนะฮะแล้วก็ปุ่มปลดล็อกรถแต่ว่าสัญญาณตรงกลางนี่ก็คือว่าเป็นการส่งสัญญาณค้นหาตัวรถครับว่า ตัวเราจอดอยู่ตรงไหนฮะ นะครับผม ครับผมเหตุการณ์ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็อย่าไปกด ตรงที่ชุลมุนนะครับผมเขาจะตกใจให้แล้วครับผมนะครับผม ส่วนภายในนะฮะผมด้านเบาะเนี่ยเขาจะเป็นเบาะผ้านะครับผมแต่ว่าตัวนี้เนี่ยลูกค้าเขาขอพิเศษเซลโยมานะฮะเราก็สามารถติดตั้งเบาะหนังให้ได้นะครับแล้วแต่ ลูกค้าท่านไหนจะชอบครับเดี๋ยวเซลโยจัดให้นะฮะ ครับผมส่วนทางด้านพวงมาลัยนะครับผมก็จะเป็นการหุ้มหนังยูริเทนนะครับผมการหุ้มหนังยูริเทนแล้วก็เย็บ ลายตะเข็บด้ายขาวให้นะฮะ
เบาะสูงต่ำ
แล้วก็ในส่วนของด้านข้างนะครับผมเรื่องเบาะนะฮะก็จะปรับได้8ทิศทางเลยนะครับผมก็ด้านหน้านี้ก็จะเป็นแบบสูงต่ำครับ ปรับแบบสูงต่ำอันนี้ก็จะเป็นแบบปรับแบบเขาเรียกว่า N แบบให้สูงสบายขึ้นแล้วด้าน ส่วน ด้านล่างนี้ก็จะเป็นแบบเลื่อนนะฮะ พวงมาลัยนะครับผมปรับได้4ทิศทางฮะนะครับผมจะมีสลักอยู่ด้านล่างนะฮะ ขึ้น ลงแล้วก็ดันเข้าหาตัวฮะสามารถปรับให้มันเขาเรียกว่าช่วงส่วนสัดส่วนของลูกค้าได้เลยนะฮะ ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นส่วนทางด้านกระจกนะครับผม ตัวนี้นะครับผมเราจะให้มาเป็นกระจกไฟฟ้าทั้ง4บานเลยนะครับผมแต่ทางด้านฝั่งของคนขับเนี่ยเราจะมีความนิรภัยให้นะครับก็จะมีระบบป้องกันการหนีบให้นะครับแต่ว่า3กระจกตัวนี้เขาจะปรับเป็นเมนวลอยู่แล้วนะครับผมมีระบบ พับเก็บอัตโนมัตินะครับผมให้นะครับแล้วก็การปรับกระจกด้านข้างไฟฟ้าด้านในให้เรียบร้อยครับผม ในสิ่งตัวนี้ก็ มีให้ครบนะฮะ มีที่วางแก้วฮะ คน
ขึ้นไปนั่งขึ้นไปนั่ง
ไปนะครับผมเดี๋ยวเชิญด้านในรถกันอีกครั้งนะครับผมเราจะอธิบายกันด้านในเลยนะฮะ ขึ้นมาที่เอาที่ใกล้ตัวก่อนนะฮะ เรื่องใกล้ตัวนะครับผมจะอธิบายทางด้านฝั่งซ้ายนะฮะครับผม การฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นการควบคุม ระบบการปัดน้ำฝนทั้งหมดนะฮะครับผม แต่ว่าการใช้งานเนี่ยก็จะเป็นมาตรฐานแล้วแต่ว่าเขาจะมี option พิเศษขึ้นมานะฮะก็คือว่าที่ปัดน้ำฝนเนี่ย เขาจะมีตัวหน่วงเวลาให้นะครับผมด้านในนี้นะครับผมลูกค้าสามารถหน่วงเวลาได้ว่าสามารถปัดช้า ปัดเร็วได้ครับผม แล้วในส่วนของตัวพวงมาลัยนะครับผม เนี่ยเขาจะให้ option เกี่ยวกับพวงมาลัย multifunction มาให้นะฮะครับผม เรื่องทางด้านฝั่งซ้ายเนี่ยนะครับผมฝั่งซ้าย จะเป็นเกี่ยวกับระบบการควบคุมเครื่องเสียงฮะตัวนี้นะฮะก็สามารถเปลี่ยนโหมดเป็นโหมด FM โหมดบลูทูธได้โดยการกดผ่านโหมดตัวนี้ได้เลยปิดเสียงได้ครับผมกดรับโทรศัพท์ได้ครับผมครับผมเดี๋ยวผมจะสตาร์ทรถให้ดูนะครับผมเพื่อให้ดูระบบไฟต่างๆนะฮะ โอเคครับผมอันนี้ก็จะเป็นสีหน้าปัดของเขานะฮะ แล้วก็มีเกี่ยวกับกราฟิกสีบอกค่าสถานะรถทุกอย่างนะครับผม ทางฝั่งซ้ายเนี่ยครับผมจะเป็นการควบคุมเครื่องเสียงนะครับผมทางด้านหน้าจอหลักนะฮะ ส่วนฝั่งขวานะครับผมก็จะเป็นการควบคุมทางด้านค่าสถานะรถยนต์นะครับผมสามารถปรับเป็นโหมดภาษาไทยหรือว่าอะไรก็ได้นะฮะ ครับผมสามารถเปลี่ยนธีมสีได้นะฮะ แล้วก็ วัสดุภายในนะครับผมการตกแต่งนะฮะก็จะมีนะครับผมไฮไลท์ขึ้นมาก็จะเป็นการตกแต่งด้วยโครเมียม นะฮะ ส่วนหัวเกียร์นะครับผมก็จะเป็นการหุ้มหนังแบบยูริเทนมาให้นะครับผมพร้อมกรอบโครเมียมให้ นะฮะ ครับผมระบบแอร์นะครับผมก็จะปรับได้นะครับผมโซนของช่องลมแอร์นะครับผมแต่ว่าสิ่งที่ลูกค้าสงสัยสุดก็คือว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับปุ่ม four wheel นะฮะ four wheel ก็เป็นการปรับโหมดแบบไฟฟ้าฮะ ครับผมสามารถบีบเข้าโหมด4ล้อธรรมดาแล้วก็โหมด low four นะครับผมสามารถเข้าในโซนที่ว่า เขาเรียกว่าติดลมหรือว่าได้ครับผมบิดเข้าไปเลยครับผมเป็นแบบไฟฟ้าเลยไม่ครับผม รถคันนี้นะครับผมจะมีโหมดขับเคลื่อนอยู่3โหมดนะครับผมก็จะมีโหมด Eco นะครับผมโหมด Normal แล้วก็โหมด Power นะครับ เพียงแค่ในการใช้งานนะครับผมก็เพียงแค่กดปุ่มฮะแล้วดูสัญลักษณ์ที่หน้าจอครับก็จะมีคำว่า Eco Mode ขึ้นมานะฮะ ส่วน Power Mode นะฮะครับผมเพียงกดปุ่มเหมือนกันฮะเขาก็จะสลับเป็น Power ให้เลยแต่ในขณะที่ลูกค้านะครับผมอยากจะขับโหมด normal ลูกค้ากดที่ปุ่มเดิมฮะมันก็จะหายไปถ้าไม่มีสัญลักษณ์ไฟเนี่ยก็แสดงว่าลูกค้าขับในโหมด normal นะฮะ Eco คืออะไรครับผม Eco ก็คือว่าเป็นโหมดที่ประหยัดน้ำมันนะฮะครับผมในขณะที่ขับรถระยะไกลนะครับผมมันก็จะเป็นการทดรอบมา100รอบนะฮะเพื่อทำให้รถเนี่ยประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น นะฮะ ส่วนนะครับผม power mode นะครับผมเอาไว้เป็นการรีดแรงม้าให้ตอบสนองทันใจนะครับผมให้อัตราเร่งที่ดีขึ้นนะครับผมให้การขับเคลื่อนนะครับที่สูงขึ้นนะครับผม
เลือกใช้งาน
ครับผมส่วนมาดูอีกด้านหนึ่งนะครับผมในส่วนของพวงมาลัยเรานะครับผมด้านกัดด้านขวาตรงนี้ครับผมเขาจะเป็นการดูเขาเรียกว่าดูแลระบบเรื่องระบบไฟทั้งหมดนะฮะ ตัวนี้นะครับผมการใช้งานก็จะเป็นปกติของตัวรถทั่วไปอยู่แล้วนะครับก็มีการเลื่อนเปิดไฟตัดหมอกนะฮะผมแต่ว่าในส่วนที่เซลโยจะอธิบาย option เติมคือโหมด auto ฮะ ถ้าเราเปิด ที่โหมด auto นี้ตลอดเวลานะครับผมในขณะที่ว่าถ้าเราขับเคลื่อนแล้วแสงมันน้อยนะครับผมว่าจะเป็นตอนเย็นหรือว่าตอนกลางคืนรถเนี่ยมันจะเปิดไฟให้อัตโนมัติเลยโดยที่ว่าลูกค้าเนี่ยไม่จำเป็นต้องบิดเปิดไฟรถนะฮะก็จะมีสัญลักษณ์เปิดไฟขึ้นมาตรงนี้ครับผมในขณะที่ว่าลูกค้าบิดอยู่ในโหมด auto นี่นะฮะ แสดงว่าไฟหน้าลูกค้าเปิดแล้วนะครับแต่ว่าในขณะที่ว่าไม่มีไฟโชว์เนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นไฟ daylight ตอนส่องกระบังตอนกลางวันเหมือนเดิมครับผม เป็นยังไงบ้างครับผมกับ Hilux Revo Double Cab เครื่องยนต์ 2.4 4 Wheel คันนี้นะครับผมสำหรับค่าตัวของเขานะครับผมก็อยู่ที่
กุญแจไม่อยู่กับเราเหรอ กุญแจอยู่ในรถไม่ได้
957,000 บาทครับผมย้ำอีกครั้งนะครับผม 957,000 บาทท่านก็จะได้รถ Hilux Revo Double Cab นะครับผมพร้อมระบบ 4 Wheel ด้วยนะฮะครับผม
หายไปไหนมัน
ส่วนท่านใดนะครับผมอยากให้น้องโยนะครับรีวิวรถรุ่นไหนก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับผมและท่านใดที่สนใจรถรุ่นนี้นะครับผมก็สามารถโทรเข้ามาหาเซลโยได้นะครับผมด้วยเบอร์โทรนะครับผมเบอร์โทร 086 421 4491 อีกครั้งนะครับผม 086 421 4491 ครับผมสามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดโปรโมชั่นแล้วก็
อันนี้ถ้าส่งมอบเนี่ยมันต้องอธิบายอะไรบ้าง
ตัวรถได้เลยนะครับผมวันนี้นะครับผมเซลโยนะครับผมก็ขอลาลูกค้าแล้วก็ ทุกๆท่านนะครับผมไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
ลูกค้าดูไม่ออกสักทีไม่รู้จะทำไง